Two three four one แยกนะคะ cross เท้า two three four one ของผู้ชายจากนั้น twist two three four one ไขว้เท้าแล้วก็ two เลื่อนเท้าซ้าย three four one ให้ปลายเท้าซ้ายชี้ไปด้านนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะทำ opening out ก็แยก two three four one two three four one อีกเที่ยวหนึ่ง two three four one แล้วก็ถอย two three four one แล้วเราก็เริ่มใหม่นะคะ อันนี้เมื่อกี้ขาชายค่ะ ขาชายอีกเที่ยวหนึ่งทางนี้ค่ะ ขาชายไม่สุดนะตั้งแต่แรกแต่แรกแต่แรกอีกเที่ยวนึงนะคะ ตรงขาแต่แรก เข้าคู่ได้นะคะ ไปช้าๆ อันนี้ชายนี่หญิงค่ะ ใส่กระโปรงแล้ว ต้องเปิดข้างหน้า ถ้าเปิดหลังเดี๋ยวไม่ใช่ Two three four one two three four one walk two three four two ยกมือขึ้น two three four three under arm two three four one two three four one two three four one น้ำหนักอยู่ซีกนี้ทั้งคู่นะคะ นิวยอร์กค่ะ two three four one two three four one two three four one นิวยอร์กสอง bar four one squat turn under arm นะคะฮัลโหล two three four one อยู่ในทิศเฉียงนะคะ จาก balance ยกที่ twist two three four one two three
Duration 30 minutes.
one
217 calories.
three ผู้หญิงก้าวเฉียง four one นะคะ อยู่ลักษณะนี้ต่อไปก็ two three ผู้ชายแยกข้าง four one two three four Spiral นะคะ โอเค จากนั้น down two three four one fencing นะคะ fencing fencing เราจะย่อตรงแบบนี้เราจะไม่อยู่แบบนี้นะคะ ให้อยู่ตรงกันนะคะอยู่แบบนี้มือก็จับอยู่ลักษณะนี้ค่ะ four one โอเค ย่อไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็ใช่ มันจะล็อกพอดี มันจะไม่อยู่นะคะ นิดหน่อยเองค่ะ เข่ามันก็จะล็อกพอดี ให้ปลายเท้าอยู่แบบนี้นะคะ ยืนแบบนี้ ความทรงตัวได้ไม่ดีนะคะ ของพี่ติ๊ก ปลายเท้าแบบนี้นะคะ เวลาเดิน walk หรือว่ายืนใช่ ไม่ต้องเปิดออกเยอะก็ได้พี่แค่เฉียงนิดนึงค่ะ เพราะถ้าแบบนี้มันจะทรงตัวไม่ดีนะคะ โอเค อีกเที่ยวหนึ่งค่ะ ยืนน้ำหนักอยู่ที่เท้าขวา เท้าซ้ายของผู้หญิงไปพอยนะคะ กว้างๆนะคะ ยืดไปข้างหน้า ขาตึงนะคะ ขาซ้ายตึง ต่อไปค่ะ two three ยืน four one point two three four one two three four two ยกมือขึ้นค่ะผู้ชาย four three under arm two three spiral four one ตรงนี้ผู้ชายอย่าจับมือผู้หญิงแน่นนะคะ เดี๋ยวจะล้มทับแค่ประคองเองนะคะ ต่อไปค่ะ two three four one two three four one นิวยอร์กค่ะ three four one fencing two three four one point two three four one นิวยอร์กสองบาน two three four one two three four one squat turn two three four one jump two three แยกข้าง four one under arm two three four one top ค่ะ two three four one floating twist two three four one two three four one two three four one two three จากนั้นผู้หญิงก้าวตรง แล้วก็หัน one นะคะ แล้วก็ two three four one ได้ไหมคะ อยู่ในทิศนี้นะคะ Opening out two three ยืน Four น้ำหนักอยู่ที่เท้าขวาพร้อมกับหัน one ตอนนี้เราจะยืนอยู่ที่เท้าขวานะคะ จากนั้นก้าวเท้าซ้ายออกไปข้างหน้านะคะ two cross time three four one ตอน opening out อ่ะรถทิ้งทางนี้เดี๋ยวว่าทำให้ดูก่อนนะคะ อยู่ในทิศเฉียง two three four one เราจะทำต่อเนื่อง two three ยืนนะคะ แบบนี้แล้วก็ one แล้วก็ two three ก้าวโค้ง one นะคะ แล้วก็ two three four one แล้วก็ตรง two three spiral โค้ง one two three four one ตรงไหนนะคะ อ๋อ ลองดูค่ะ ทำรถเส้นทาง รถ